ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในซีรีส์ Black White แดงกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคำถามว่า เออทำไมเราถึงไม่เล่นยูโนวาคู่กับ Black White แดง ทั้งๆที่ตัวยูโนวานะมันได้ status เพิ่มมาจากทั้ง Black ทั้ง White เลยนะครับทำให้ตัวยูโนวามี speed กับ Attack กับ Special Attack แล้วก็ เอช พี ที่สูงขึ้นมามากเลยทำไมเราไม่เอามายืนคู่กับ Black White Resonance คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ไปดูกันเลย นี่นะครับเป็นยูโนวาผมดู speed ดู Special Attack ประมาณนี้ Attack ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับว่าในเกม status ของตัวยูโนวาจะเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะใส่ Black White Resonance เข้าไปนะ นี่เลย นี่สเอเลือดอยู่ที่หกล้านสี่ speed อยู่ที่แสนแปด Attack หกแสน Special Attack แปดแสนห้าทีนี้เราจะทำการใส่ Black White Resonance เข้าไปนะครับ ดูซิว่าจะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าเลือดนะเมื่อกี้หกล้านกว่าเพิ่มขึ้นมาเป็นยี่สิบเอ็ดล้าน เพิ่มขึ้นมาสามเกือบสี่เท่าเลยนะครับ ส่วน speed จากแสนแปดเพิ่มขึ้นมาเป็นสามแสนสองเกือบสองเท่า Attack เพิ่มมาไม่เยอะเพราะว่า Black เรา Attack น้อย ส่วน Special Attack เพิ่มมาจากแปดแสนห้าเพิ่มมาเป็นล้านสามแต่ทำไมเราไม่นิยมเล่น Black White คู่กับยูโนวาเราไปนิยมเล่นกับตัวอื่น เอาจริงๆนะจากที่เล่นมา แค่ไว้เป็นร่างแดงแค่ตัวเดียวยูโนวาก็แทบจะโดนถอนออกจากทีมแล้ว เพราะว่าพอแดงปั๊บ speed กับความแรงของไว้ มันจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยทำให้จากไว้เป็นแค่ตัวประกอบเฉยๆตอนแรกอะถ้าเราเล่นทีม Black White Master คู่กับยูโนวาเราจะรู้อยู่แล้วว่าไว้ทำอะไรแทบไม่ได้เลยมีหน้าที่แค่ยืนเฉยๆแต่พอไว้แดงขึ้นมาปั๊บโอ้โห อยากจะบอกแรงกว่าเก่ามาก มากกว่ากอไก่สิบตัวเลย แรงกว่ายูโนวาด้วย แค่คำว่าแดงขึ้นมาปุ๊บเปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังมือเลยทำให้เราหันไปอัดไว้มากขึ้น เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบกได้แล้วก็แบกได้สบายกว่าอัดยูโนวามากๆเลย ก็แค่อัดอัดไว้แบบประมาณสองเท่ากับอัดยูโนวาห้าใครจะไปอัดยูโนวาล่ะเขาก็ต้องมาอัดไว้ไหมประหยัดกว่าแรงกว่าเร็วกว่า ดีกว่าทุกอย่าง พอไว้เราพลังสูงขึ้นเรื่อยๆ ยิ่ง gap ที่ห่างระหว่างพลังของยูโนวากับไว้เท่าไหร่ยูโนวายิ่งหมดประโยชน์ลงไปเรื่อยๆเท่านั้น จนมันมีหน้าที่แค่ยืนเฉยๆ damage ก็ไม่พอ แต่บอกกันนะครับ อย่าคิดจะอัดยูโนวาคู่กับไว้นะ พังเลยนะ จะไม่สุดสักตัวให้เราอัดแค่ตัวไว้แค่ตัวเดียวยูโนวาไม่ต้องไปอัดมัน ถึงจุดหนึ่งเราจะรู้สึกเลยว่าเราควรหาตัวอื่นมาเปลี่ยนแทนยูโนวาเดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยว่าทำไมกับคุณ คิว คิว นะครับ อันนี้คือยืนกับยูโนวาเห็นไหมตาย ขนาด speed เร็วกว่าแบล็กเรานะ แล้วก็ตายเดนซี่ของคุณคิวคิวเขาใส่เป็นประดับทันเดอร์นะครับ เราเลยเอาไปเล่นกับตัวอื่นดีกว่าไหมเพราะว่าอยู่นะว่าเห็นไหมเมื่อกี้ ประดับโฮโอยังไม่ได้ทำอะไรตายไปละ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น ทีมยอดฮิตของแบ็คไวท์เลโซแนนนะครับหนูชมพู แทบจะเจอทุกคนเล่นแบ็คไวท์แดงคู่กับหนูชมพู อะไรเห็นความต่างไหมมันดูทำอะไรได้มากกว่าไหม ดูดูวน skill ไปเรื่อยๆ ยูโนว่าไม่สามารถทำแบบนั้นได้ คือเราเอาง่ายๆคือเรามี choice ที่ดีกว่าตัวยูโนว่าเราก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นตัวอื่นแทน เห็นไหม ยูโนว่าก็เลย ไม่เหมาะกับ แบ็คไวท์เลโซแนนนะครับดังนั้นพอเรา ขึ้นมาเป็นแบ็คไวท์จริงๆแดงตัวเดียวควรจะเปลี่ยนแล้วล่ะถ้าแดงตัวเดียวนะถ้าจะให้แนะนำควรเป็นผักกาดน้ำแข็งเพราะว่ามันยังวนได้ไม่เหมือนกับแดงสองตัวถ้าเป็นแดงคู่กันเห็นไหมเมื่อกี้คือจะวนได้เรื่อยๆเลย skill ulti ต่อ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 กันชิวๆกดสนุกกดเพลินเป็นตัวที่เล่นแบบสนุกมากแค่กด ulti อย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องไปกดคือมันแค่แค่คุณเปิดก่อนแล้วคุณก็วน ulti ไปเรื่อยๆถ้าเป็นแบ็คไวท์มาสเตอร์ ต้องมีบอกเลยตัวนี้ต้องมีเท่านั้นถ้าไม่มียูโนว่าชีวิตนี้ลำบากมากผมเคยพยายามละเล่นแบ็คไวท์มาสเตอร์ แล้วใส่เป็นผักกาดน้ำแข็งเอาหลบชิวๆหลบแบบ สนุกสะใจมากแต่ทำ damage ไม่ได้ไม่มี damage ทำอะไรไม่ได้เลย จนต้องจำใจแลกยูโนวามาพอแลกยูโนวามาปุ๊บโอ้โห ชีวิตดีมากพอแลกยูโนวามาถ่ายไว้ไปให้ยูโนวาก่อนทีนี้ของที่อยู่กับไว้มันจะมาอยู่ที่ยูโนวาแทนยูโนวาก็เออ damage ชีวิตนี้สบายขึ้นกว่าเดิมพอเก็บทำแดงได้แล้วก็ถ่ายจากยูโนวามาให้ไว้แดงเรา ก็ประมาณนี้แหละครับ ใครจะไปทำตามก็ได้นะครับตอนแรกอ่ะที่แบ็คไวท์เป็น master คู่ให้เราหายูโนวามายืนกลางก่อนแน่นอนยูโนวาเราต้องมีอยู่แล้วแทบจะบังคับเลยดาวปรารถนายูโนวาดีมาก เป็นตัวที่ควรที่จะมี คือไม่ว่าจะเร็วจะช้าเราก็ควรมียูโนวา ดังนั้นถ้าเราเล่นเป็นแบ็คไวท์มาสเตอร์คู่กันสองตัวให้เราหายูโนวามายืน พอตัวใดตัวหนึ่งเป็นแดงเราค่อยเปลี่ยน อาจจะใส่เป็นไคโอก้าก็ได้ แต่พอแดงคู่ปุ๊บ เราจะกลับมาเล่นเป็นหนูชมพู หรือไม่ก็เป็นผักกาดน้ำแข็ง ประมาณนี้เลยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย